โรตารี่นราธิวาสนะคะได้รับน้องคนใหม่ในโครงการเยาวสตรีของโรตารี่ที่เราจัดขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่สองปีที่แล้วประสบความสำเร็จไปสำหรับการสอนให้ขายทางออนไลน์โดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการที่อยู่ในสโมสรของเราและก็จ้างมาภายนอกด้วยวันนี้โครงการของเรานะคะได้น้องตักวาเข้ามาร่วมโครงการนะคะโดยมีอาจารย์ของเราก็คือท่านอดีตนายกสมโชติเสาศรีอ่อนเพราะท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นอาจารย์ระดับแนวหน้าและก็เชี่ยวชาญมากว่าเกือบสามสิบปีเลยทีเดียวร่างการถ่ายภาพนะคะเราถ่ายท่านถ่ายมาตั้งแต่ภาพที่เป็นฟิล์มสมัยก่อนจะมีโกดักมีฟิล์ม color มีนู่นนี่นั่นตอนนี้มาเป็นดิจิตอลทุกอย่างก็ท่านก็ยังพัฒนาและก็มีทีมงานที่พร้อมและก็มีหลายสาขาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ Film Color Studio เป็นโชคดีของน้องตักวาที่ได้โครงการนี้เพราะน้องตักวาบอกว่าเป็นคนที่ชอบวาดรูปชอบถ่ายภาพนะคะซึ่งน้องตักวาเนี่ยเข้าข่ายของเยาวสตรีของเราเลยทีเดียวค่ะเรามาสัมภาษณ์เธอดีกว่านะคะก่อนที่เราจะมาพบกับอาจารย์ของเรานะคะก่อนที่เราจะไปเจอน้องตักวาเป็นเยาวสตรีที่เราคัดเลือกมานะคะเรามาเจออาจารย์ของเราก่อนดีกว่าที่ท่านจะทำการสอนและก็อบรมน้องเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้นให้กับน้องตักวานะคะซึ่งท่านก็คืออดีตนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสท่านสมโชติเสาศรีอ่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะรอบ็นี้
ครับวันนี้ก เป็นโอกาสดีของสโมสรโรตารี่ที่
ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับสตรีนะครับโดยการนำของนายกนงนุชเนื้ออ่อน
ค่ะ
นะครับก็เป็นปีบริหารที่มีความสุขอีกแบบหนึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสทำโครงการเกี่ยวกับเยาวชนนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
น้องผู้หญิงที่เป็นเยาวชนอยู่แล้วก็มาให้ความสนใจแล้วก็พวกเราพร้อมจะช่วยเหลือในการความรู้เรื่องการถ่ายภาพ
ค่ะ และวันนี้นายกนงนุชเนื้ออ่อนของเรานายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่นำน้องตักวาเข้ามาสู่โครงการเยาวสตรีของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกคะ
ค่ะ ก็จากการที่ว่าคือคือแม่ของน้องตักวาค่ะ
อ่าฮะ
ทำงานอยู่ที่บ้านนายกเป็นแม่บ้านอยู่ แล้วก็ได้เห็นน้องตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่บ้านของนุชก็คือเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะทำงานก็คือสามีเสียชีวิตแล้วเลี้ยงลูกมา
อ่า อ๋อ อื ม
ก็เลยเห็นน้องตั้งแต่เด็กๆน้องเขาเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่ขยันเรียนเรียนหนังสือเก่งนะคะคนเนี้ย
อืม
ก็เลยเอ่อเล็งเห็นความ
อืม
ความสามารถของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้เขาได้เป็นงานเพื่อเอาไปช่วยเสริมหารายได้ให้กับครอบครัวต่อไปอะค่ะค่ะ
เออ นายกดีใจไหมที่ภาคของเราให้มีโครงการแบบนี้
ค่ะ
มาเนี่ย
ค่ะดีใจมากเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางภาคนะคะที่ว่ามีโครงการยุวยุวเยาวชนใช่ไหมคะให้กับทางสโมสรโรตารี่ได้เอามาให้กับน้องๆเยาวชนในในพื้นที่ของเราซึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก็มีเด็ก
เออ
ที่ด้อยโอกาสเยอะขาดแคลนเยอะได้เอามาช่วยได้เอามาช่วยในทางนี้เยอะเลยค่ะ
นายกรับเลือกท่านก็จะมีโครงการว่าท่านจะสานต่อจากน้องตักวาหรือว่าท่านก็มี น้องเยาวชนที่ในพื้นที่เพราะว่าท่านนายกรับเลือกนี่ท่านจะอยู่ในพื้นที่เปราะบางซึ่งเป็นพื้นที่นอกตัวเมืองไปเรียกว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเลยก็ได้เป็นยังไงบ้างคะโครงการนี้ท่านวางแผนต่อเนื่องไปยังไงในรุ่นของท่านคะท่านนายกรับเลือกคะ
ค่ะก็วางแผนไปว่าในปีถัดไปนะคะก็จะสานต่อโครงการยุวสตรีให้ชีพได้สามารถเลี้ยงชีพได้ต่อเนื่องกันไปนะคะส่วนคนที่จะรับเลือกมาเป็นยุวสตรีเป็นคนไหนเดี๋ยวก็ต้องดูผลงานในปีนี้ถ้าผลงานโดดเด่นเราก็ทำต่อเนื่องไปต่อเลยค่ะ
ท่านอดีตนายกภาวนาเนี่ยนะคะซึ่งท่านเนี่ยสัมผัสเยาวสตรีมาตั้งแต่ปีแรกที่ที่ภาคเราทำเรื่องนี้มานะคะซึ่งนาเองเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยพอมีอะไรก็จะปรึกษาท่านว่าเราจะทำยังไงกันดีโดยเฉพาะโครงการแรกท่านก็แนะนำเลยว่าเอาอย่างนี้ไหมมีเยาวชนเราหลายคนที่อยากจะขายออนไลน์แต่ว่าขายไม่เป็นขายไม่ดีเราไปสนับสนุนซึ่งปีที่แล้วท่านก็เป็นเจ้าของเรื่องเจ้าของงานทำได้สำเร็จจนเราได้รับรางวัลเป็นไงบ้างคะปีที่แล้วคะท่านอดีตนายกคะ
ก็ ค่ะก็ได้รับรางวัลมา
ค่ะ
ปีที่แล้วก็
ค่ะ
ประสบความสำเร็จฮะก็ปีนี้ก็รุ่นนายกนงนุชก็เราก็จะทำโครงการนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะก็เป็น แม่ใหญ่เรียกว่าแม่งานเลยเวลาเรื่องราวของเยาวสตรีเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นคนที่ใจเย็นและก็ใจดีพอมีเรื่องราวที่เราไปต่อไม่ได้เนี่ยเราก็จะย้อนกลับมาหาท่านโทรและก็ปรึกษาถามท่านว่าเราสมควรจะไปในแนวไหนในทางไหนทำให้งานของเราประสบความสำเร็จก็ขอบคุณท่านอดีตนายกภาวนาเสาศรีอ่อนซึ่งขณะนี้ก็ดำรงตำแหน่งใน ตำแหน่งของเฮรัญญิกของสโมสรเราค่ะ
ครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับถ้าผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ก็มีเยาวชนคนเก่งของเราคือสนใจการถ่ายภาพในเบื้องต้นในการถ่ายออนไลน์นะครับ คือสามารถจะรับรู้เรื่องแสงไปก่อนวันนี้เรื่องแสงองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆใช้หลักสูตรระยะสั้นประมาณหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่ก็คืออุปกรณ์การถ่ายภาพในสตูดิโอที่ท่านกำลังเห็นอยู่ขณะนี้ครับคือ ครั้งแรกที่น้องวามาในห้องสตูดิโอก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึง ว่าถามว่าทำไมตรงนี้พอถ่ายรูปออกมาหน้าใสสวยแสงได้ครบวงจรเพราะว่าในเรื่องการจัดแสงในเรื่ององค์ประกอบเป็นเรื่องสำคัญนะครับนี่ครับคือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับเป็นกล้องที่มีความสามารถสูงในการถ่ายรูปแต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราให้รู้ว่าการถ่ายรูปคำนึงถึงเรื่องแสงก่อนนะครับแสงตรงนี้คือแสงใช้ลิงก์ใช้แฟลชนะครับเห็นไหมครับพอกดเนี่ยฮะแฟลชมันจะซิงก์กันหมดเลยอ่าตรงไหน แสงมาด้านหน้าด้านหลังจะเช็คได้หมดเลยจากสตูดิโอตรงนี้นะครับนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องแนะนำเรื่องแสงเพราะแสงถ้าเราถ่ายรูปกับโทรศัพท์มือถือต่างๆถ้าแสงมืดก็ดูไม่น่าสนใจถ้าแสง over ไปไปก็ไม่น่าสนใจ under ไปก็มืดไปไม่น่าสนใจเราจะถ่ายให้แสงไงให้พอดีนะฮะ แสงพอดีก็คือแสงที่ normal แสงพอดีนะครับไม่ over จนเกินไปแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราขึ้นดู bright น่าสนใจดูเป็นมืออาชีพนะครับ ข้อที่หนึ่ง น้องวาต้องนึกถึงเรื่องแสงที่พอดี การที่ถ่ายแสงที่พอดีคือไม่ถ่ายย้อนแสงไม่ถ่ายในซี่แสงอับไม่ถ่ายในซี่แสงจัดเกินไปแสงพอดี มีแสง rim light สวยๆมีแสงส่องลงผม ภาพจะได้ดูน่าสนใจเป็นมืออาชีพแค่นั้นเองเรื่องแสง อ่ะต่อไป เรื่ององค์ประกอบเรื่องที่สองจะจบแล้วองค์ประกอบคือในสตูดิโอเนี่ยมันไม่มีองค์ประกอบหรอกแต่สมมติเราไปถือโทรศัพท์ตัวหนึ่ง เพื่อไปหาองค์ประกอบเราจะเราจะพูดเรื่องอะไร จะพูดเรื่องการขายของจะพูดเรื่องนำเสนอเรื่องอะไรต้ององค์ประกอบต้องตรงนั้นนะฮะสิ่งที่หลีกหลีกเลี่ยงในองค์ประกอบคือ ถังขยะที่อยู่เป็น background ข้างหลังเราอย่าให้เห็น สายยางหรือว่าสายไฟเกะกะเราอย่าให้เห็นนะฮะถ้าเราจะนำเสนอเรื่องดอกไม้เราต้องมีดอกไม้อยู่ข้างๆมุมซ้ายสักมุมแต่ไม่ได้ซ้ายขวาให้เห็นเป็นดอกไม้แล้วก็ตากล้องเราเป็นตากล้องก็เราไลฟ์สดไป pan ไปที่กล้องไป pan ไปที่ดอกไม้ให้ชัดๆนะครับนำเสนอเรื่องอะไรเรื่องสีของดอกไม้เรื่องอะไรเนี่ย แต่เราจะไลฟ์ขายเสื้อ เอาละวันนี้เสื้อสวยๆแล้วก็ยกเสื้อขึ้นดูพลิกไปพลิกมาสวมให้ดูเลยหน่อยเสื้อนี้สวยนะคุณลูกค้าอย่างงู้อย่างนี้ คุยให้คล่องอย่าไม่ขาดตอนความสนใจแล้วก็ที่สำคัญองค์ประกอบที่พูดมาก็คือองค์ประกอบข้างหลังต้องสวยชัด มีเรื่องราว ไม่ใช่เห็นเด็กร้องไห้อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวคนแก่เท่าเดินไม่ได้นั่นเสียองค์ประกอบองค์ประกอบต้องมี ห้องต้องมี background ที่มีเรื่องราวได้แค่นั้นเรียกองค์ประกอบวันนี้เรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับองค์ประกอบ และแสงก็จบไปวันนี้ครับ